นี่ค่ะ วันนี้มาชมที่แปลงใหม่นะคะ ไหนเดี๋ยวลองดึงดูนะคะ จะวัดหน้ากว้างว่าประมาณเท่าไหร่ไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่ แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย นั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนนะพี่เนาะไม่เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่ จ้าสวัสดีค่ะ วันนี้พาเฮียมาเที่ยวที่แปลงใหม่น้องคำแปงนะคะ นี่ค่ะ เฮียว่าเป็นยังไงเห็นไหมคะเดี๋ยวคำแปงพาชมที่แปลงใหม่เนาะวันนี้เราก็มาแต่ว่าหนูไม่เป็นไรหรอกเฮียแต่ว่าเป็นคน นี่ค่ะ ที่แปลงใหม่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่นะคะ เนี่ยต้องมาตัดวันนั้นหนูมาตัดกับนักไข่เด้นักไข่มาช่วยตัดนะคะพี่นี่ตอนนั้นรกเนี่ยพี่
อืม
เพราะว่าที่หนูลงคลิปอะ เห็นไหมคะกอยา มันก็
เหลือข้างหลังไว้สักกี่เมตรนะไม่ทำให้ติดฝั่งนี้
อืม
เผื่อเราได้ปลูกผักข้างหลังด้วย
เมียนมาพี่สุเนาะ
เออ ปลูกผัก
เราต้องเหลือข้างหลังไว้ด้วย
เลี้ยงไก่
เดี๋ยวข้างหน้า
โอ้จะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่าจะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่านี่พี่เขาก็ต่อน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะคุณตำรวจเขาก็ต่อไว้เรียบร้อยนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่แปลงใหม่น้องคำแปงนะนี่ พี่ส่งไปก๊อกน้ำหลุดแล้วเธอว่าจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ทำไมจะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่า อันนี้หน้ากว้างเท่าไหร่16 16ใช่ไหมวัดแล้วเหรอ นี่หน้ากว้าง16แต่หนูไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่ แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย นี่พี่เขาก็ต่อน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะคุณตำรวจเขาก็ต่อไว้เรียบร้อยนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่แปลงใหม่น้องคำแปงนะคะนี่ พี่ส่งไปก๊อกน้ำหลุดแล้วเธอว่าจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ทำไมดูที่อ๋อเพิ่นมาขนของเอาไว้หมดแล้ว นี่ค่ะ สวยงามนะคะ วันนี้คำแปงก็พาเฮียมาดูงอเฮงให้นะคะเฮียว่างอเฮงดีอยู่นะคะ
อืม
ที่แปลงใหม่น้องสาวเนาะ
บ้านอย่างนี้แล้ว
เหมาะเลยพี่สุว่างโอเคป่ะ
โอเค
หนูมันดีแล้วได้มีคนมาถมให้เราสูงขนาดนี้แต่หนูไม่ได้เท่านี้นะพี่หนูจะถมขึ้นอีกนะ
ต้องถมอีก
แต่ว่าเพียงแต่เราหาตังค์ก่อน
ต้องถมให้สูงกว่าถนน
นั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนนะพี่เนาะไม่เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่ นั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนนะพี่เนาะไม่เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่ ไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่ แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย นั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนนะพี่เนาะไม่เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่
เหลือข้างหลังไว้สักกี่เมตรนะไม่ทำให้ติดฝั่งนี้
อืม
เผื่อเราได้ปลูกผักข้างหลังด้วย
เมียนมาพี่สุเนาะ
เออ ปลูกผัก
เราต้องเหลือข้างหลังไว้ด้วย
เลี้ยงไก่
เดี๋ยวข้างหน้าจะมา
โอ้ย นี่ค่ะ วันนี้มาชมที่แปลงใหม่นะคะ ไหนเดี๋ยวลองดึงดูนะคะ จะวัดหน้ากว้างว่าประมาณเท่าไหร่เสาแต่ว่าหนูไม่เป็นไรหรอกเฮียแต่ว่าเป็นคน นี่ค่ะ ที่แปลงใหม่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่นะคะ ไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่ แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย จะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่าแต่ว่าหนูไม่เป็นไรหรอกเฮียแต่ว่าเป็นคน นี่ค่ะ ที่แปลงใหม่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่นะคะ เป็นบ้านข้างหน้าดูซิไปพี่สูเราเดินข้างหน้า นี่พี่เขาก็ต่อน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะ คุณตำรวจเขาก็ต่อไปเรียบร้อยนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่แปลงใหม่น้องคำแปงนะนี่ พี่ส่งไปก๊อกน้ำหลุดแล้วเธอว่าจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ทำไมนั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นนะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนนะพี่เนาะ เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่ หมอดีพี่สุว่าโอเคป่ะ
โอเค
หนูมันดีแล้วได้มีคนมาถมให้เราสูงขนาดนี้แต่หนูไม่ได้เท่านี้นะพี่หนูจะถมขึ้นอีกนะ
ต้องถมอีก
แต่ว่าเพียงแต่เราหาตังค์ก่อน
ต้องถมให้สูงกว่าถนน
ใช่แล้วปุ๊ นี่ อ๋อนี่เขามาทำเถียงไว้เขาจะทำเถียงหนูจะต้องใบออกดูไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่ แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย นี่พี่เขาก็ต่อน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะ คุณตำรวจเขาก็ต่อไปเรียบร้อยนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่แปลงใหม่น้องคำแปงนะนี่ พี่ส่งไปก๊อกน้ำหลุดแล้วเธอว่าจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ทำไม
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม นั่นแหละ อันนี้หน้ากว้างเท่าไหร่16ใช่ไหมวัดแล้วเหรอ นี่หน้ากว้าง16แต่หนูว่า
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม นั่นแหละไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่ แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม นั่นแหละจะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่าหมอดีพี่สุว่าโอเคป่ะ
โอเค
หนูมันดีแล้วได้มีคนมาถมให้เราสูงขนาดนี้แต่หนูไม่ได้เท่านี้นะพี่หนูจะถมขึ้นอีกนะ
ต้องถมอีก
แต่ว่าเพียงแต่เราหาตังค์ก่อน
ต้องถมให้สูงกว่าถนน
ที่แม่สวยไหมไงนะขึ้น สวยไหม โอ้ย จ้าสวัสดีค่ะวันนี้พาเฮียมาเที่ยวที่แปลงใหม่น้องคำแปงนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยว่าเป็นยังไงเห็นไหมคะเดี๋ยวคำแปลงพาชมที่แปลงใหม่เนาะวันนี้เราก็มานั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นค่ะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนเนาะพี่เนาะ เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่
เหลือข้างหลังไว้สักกี่เมตรนะไม่ทำให้ติดฝั่งนี้
อืม
เผื่อเราได้ปลูกผักข้างหลังด้วย
เมียนเป็นบ่พี่สุเนาะ
เออ ปลูกผัก
เราต้องเหลือข้างหลังไว้ด้วย
เลี้ยงไก่
เดี๋ยวข้างหน้า
โอ้ย <laughs> นี่ค่ะวันนี้มาชมที่แปลงใหม่นะคะ ไหนเดี๋ยวลองดึงดูนะคะจะวัดหน้ากว้างว่าประมาณเท่าไหร่จะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่าดูที่อ๋อมันมาขนของเอาไว้หมดแล้ว นี่ค่ะ สวยงามนะคะ วันนี้คำแปลงก็พาเฮียมาดูงอเฮงให้นะคะเฮียว่างอเฮงดีอยู่นะคะ ที่แปลงใหม่น้องสาวเนาะ
มาถึงนี้แล้ว
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม
ไฟเราต่อสายเข้าเลย
นั่นแหละนั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นค่ะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนเนาะพี่เนาะ เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่ นี่พี่เขาก็ต่อน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะคุณตำรวจเขาก็ต่อไว้เรียบร้อยนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่แปลงใหม่น้องคำแปลงนะนี่ พี่ส่งไปก๊อกน้ำหลุดแล้วเธอว่าจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ทำไม
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม
ไฟเราต่อสายเข้าเลย
นั่นแหละเสาแต่ว่าหนูไม่เป็นไรหรอกเฮียแต่ว่าเป็นคน นี่ค่ะที่แปลงใหม่นะคะวันนี้พามาเที่ยวที่นะคะ นั่นแหละมันก็ว่าอย่างนั้นค่ะแล้วต้นไม้ที่ไม่ออกไว้เป็นร่มก่อนเนาะพี่เนาะ เพราะว่าเวลาเรามาจะได้ไม่แดดร้อนน้องไม่ชอบไหมลูก สวยไหมลูกพี่แม่
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม
ไฟเราต่อสายเข้าเลย
นั่นแหละไม่เอามาใส่เนี่ย มันมีน้ำประปาแล้วก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปลงใหม่ก็มีบ้านเลขที่แต่ยังไม่ได้ดูใบบ้านเลขที่กับลูกเลย เหมาะเลยพี่สุวังโอเคป่ะ
โอเค
หนูมันดีแล้วได้มีคนมาถมให้เราสูงขนาดนี้แต่หนูไม่ได้เท่านี้นะพี่หนูจะถมขึ้นอีกนะ
ต้องถมอีก
แต่ว่าเพียงแต่เราหาตังค์ก่อนพูดเหมือนเขา
ถมให้สูงกว่าถนน
ยังไม่ต้องทำอะไร
รอถมเดี๋ยว
ยังไม่ต้องทำอะไรตอนนี้เฉยๆ ไปมาลงทุนไปทำไมอ่ะเป็นเหล็กปุ๊บ
เนี่ยต้องมาตัดวันนั้นหนูมาตัดกับนักไข่เด้นักไข่มาช่วยตัดนะฮะพี่นี่ตอนนั้นลกเนี่ยพี่
อืม
เพราะว่าที่หนูลงคลิปอะ เห็นไหมคะก็ยา มันก็เหมาะเลยพี่สุวังโอเคป่ะ
โอเค
หนูมันดีแล้วได้มีคนมาถมให้เราสูงขนาดนี้แต่หนูไม่ได้เท่านี้นะพี่หนูจะถมขึ้นอีกนะ
ต้องถมอีก
แต่ว่าเพียงแต่เราหาตังค์ก่อน
ถมให้สูงกว่าถนน
เดี๋ยวก็พัง
น้ำประปาเขาต่อไปเรียบร้อย
ไม่เฮียหนูไม่อยากให้มันโล่งไว้อย่างนี้ไหม
ไฟเราต่อสายเข้าเลย
นั่นแหละนี่พี่เขาก็ต่อน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะคุณตำรวจเขาก็ต่อไปเรียบร้อยนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมที่แปลงใหม่น้องคำแปลงนะนี่ ที่ทองใบก๊อกน้ำหลุดแล้วเธอว่าจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ทำไม อันนี้หน้ากว้างเท่าไหร่16ใช่ไหมวัดแล้วเหรอ นี่หน้ากว้าง16แต่ลุงว่าดูที่อ๋อเพิ่นมาขนของเอาไว้หมดแล้ว นี่ค่ะสวยงามนะคะวันนี้คำแปงก็พาเฮียมาดูงอเฮงให้นะคะเฮียว่างอเฮงดีอยู่นะคะ ที่แปลงใหม่น้องสาวเนาะ ที่แม่สวยไหมไงนะขึ้น สวยไหม โอ้ยดูที่อ๋อเพิ่นมาขนของเอาไว้หมดแล้ว นี่ค่ะสวยงามนะคะวันนี้คำแปงก็พาเฮียมาดูงอเฮงให้นะคะเฮียว่างอเฮงดีอยู่นะคะ ที่แปลงใหม่น้องสาวเนาะ จะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่าจะมาทำประตูเหล็กไหมเฮียเนี่ยปิดไว้เนี่ยมันโล่งไป ไม่ประตูธรรมดาไม่เป็นเหล็กแบบว่า <laughs> นี่อันนี้เขาว่าจะทำน็อกดาวน์หน่อยๆค่ะนะ